สวัสดีครับพี่น้องครับตอนนี้ แอดมินพีทนะครับ กำลังสิรวมยอดครับ ตัวนี้เป็นเป็นออนไลน์บ่พ่ออีก
บ่ตัวอันนั้นรวมบ่ทัน
อันที่เคยเอาของไปให้
บ่ทันแน่บ่ทันแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์นะ
อ๋อ
เคยเอาเบียร์เอา
อันนี้ก็เอา
น้ำหวานมาให้
ใส่อันนี้ ไปก่อนตัวนั้นตัวที่เพิ่นโอนมาทางธนาคารนั่น
ครับ
ยังบ่ทันได้รวม
อืมโอ้อันนี้ที่พี่น้องมาร่วมบุญจินะ
ตัวนี้สิเป็นของหัวบุญ
ฮะ
ตัวนี้
เพิ่นมาร่วมบุญนำแหน่ของเราแหน่
เออของ
ของผมแม่หน่อย
เพิ่นมาร่วมนำแล้วก็
ของแม่หน่อยนำ
อันนี้นำแล้วก็แต่ว่าตัวที่เพิ่นโอนทางธนาคารเนี่ยบ่ทันได้เช็กยอดที่แท้จริง
ครับ ครับ
แล้วก็มีต้นเงินรวมรวมนี่ล่ะที่เพิ่นมาเฮ็ดบุญยังบ่ทันได้เช็กยอดที่แท้จริง
ครับ ครับ
คือแม่น้อยเอาจากที่เพิ่นมาร่วมบุญน่ะมาเฮ็ดต้นเงินนำ
เดี๋ยวพี่น้องค่อยลุ้นกันว่า สิเป็นตัวเงินเท่าใด แต่ว่าสำคัญคือเลขท้าย
บอกแล้วบ่เชื่อ
โอ้ยมีแต่คนจมว่าแม่หน่อยว่าเนี่ยแม่เฒ่าแล้วบอกว่าอันแม่หน่อยไปบอกเพิ่นอิหยังสี่สี่สอง
อันนี้ อันนี้เพิ่นซื้อบัตรมาใบเดียว
ใช่
ถูกรางวัล โอนให้เพิ่น
โอ้ซื้อใบเดียวถูก
<laughs> ซื้อใบเดียว
อันนี้หกแสนสี่หมื่นแปด
รางวัลเลย
ห้าพัน ตอนนี้รับมาแล้ว
อันนี้
สามเหลืออยู่สองเจ้า
อันนี้หกแสน
โอ้
ที่เพิ่นซื้อ
ที่ที่เพิ่นนั่นซื้อหางบัตรนั้นบ่
แม่นครับ
อืม
โอนไปแล้วสามเจ้าโอนเมื่อคืนเจ้าหนึ่งเงินสดแล้วก็โอนไปสองเจ้ายังเหลืออีก
หกแสนสี่หมื่นแปดพัน
หกแสนสี่หมื่นแปด
สองเจ้า
อันนี้คือบางส่วนนะครับหกแสน
สี่หมื่น
สี่หมื่นแปดพัน
แปด
ลองหอมสิ เหมือนไหม เอา อันนี้หกแสนสี่หมื่นแปด แหวกหน่อย แหวกหน่อย
แหวนไหม
โอ้ตรงนี้ แม่ แม่ อุ้ย เขาเข้าโบสถ์ไปหมดแล้ว ไม่ไม่ไปกับเขา โอ้ยขาแล้ว ไปได้ไป
เอามื้อแลงเขาเล่นอยู่ไสก่อนเนี่ย
และ
ร้อยเอ็ดนะ
อาจสามารถ
อาสามารถ
ไกลบ่พี่
ประมาณร้อยโล
บ่แม่นเป็นห่วงเจ้าของว่าเฮ็ดได้ยิขับรถไปฮอดงานซะเดะนี่
ไม่บีไหม
พี่พีทเอารถจอดไว้นี่ขับรถให้ค่อย
จะกลับบ้านแล้ว
ไม่ต้องกลับจะกลับทำไมบ้าน ลูกเมียก็ไม่มีเนาะ
เอา
พี่ไม่ต้องไปหรอกน้องชายแม่หน่อยยังไม่กลับเลย
จะอยู่วัด จะอยู่วัด
น้องไม่
คืนนี้จะนอนวัดนี้
เออ เออ
ย้ายมานอนวัดนี้
ปังปอนยังไม่กลับเลย
อืม
ตกลงกันแล้ว
ตกลงแล้วเหรอ
เมื่อเช้าเขาก็ไปอาบน้ำอยู่หลังนั่นแหละฉันชวนเขาไปอาบน้ำจ้ากันอยู่หน้าห้องน้ำ
พ่อแม่นั่น พ่อโจนั่น
อาจจะเป็น
จากนั้นก็สิได้กล่าวถวายกฐินแล้วก็สิได้นับยอดพี่น้องครับก็สิได้สาธุนำกัน
อันนี้อันนี้เฉพาะของอันนี้ยังไม่รวมนะ
ต้นเงินต้นเงินยังไม่รวมว่าไงครับ
สามสิบตุลาปีหน้าเลยเนาะ
บ่บ่แม่นปีหกแปด
แต่ปีหน้าหกแปดปีนี้หกเจ็ด
จี แทบช็อก เอาเป็นที่แน่นอนแล้วเนาะปีหน้าสามสิบตุลาหกแปดนะครับพบกับสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับหม่องเก่าพออีกได้จองอีกหนึ่งปีนะครับ แม่แม่บีเอาพ่อไปโรดเออเออดื่มวิตามินซีหน่อยตาไม่มืนแล้ว
มาเลยคนที่ถือต้นเงินก็คือต้นกฐินนั่นแหละคนที่ถือปัจจัยต้นกฐินเอาวางไว้ตรงพระประธานก่อน
เออตอนนี้ขโมยไฟไปสลาไปเด็ดเอา
แม่รัก
ก็ขอเชิญทยอยมา
โอ้ยไปเต้นรถแห่อีกอยู่
สาธุท่านอบตโอ้โหใครก็มาอยู่ใกล้ก็ดีขอมีไมตรีต่อกันอนุโมทนาสาธุเฮ้ยพนักงานเอาไว้หน่อยที่ตาดูสาธุได้สาธุมาลุงสาธุโอ้ย
อ๋อเขาซื้อหมูได้ยังไง
สาธุสาธุต้นพ่อชัยมาสาธุ
เขียน
สาธุหมอสาธุ สาธุคุณหมอนี่น่ารักตลอดนะสาธุ ไม่ใช่ไม่ใช่นะไม่ใช่แต่หน้าตัวน่ารักนิสัยใจคอ สาธุสองคนเลยมาสาธุนึกว่าทิ้งหลวงพี่ไปแล้วสาธุ ครับผม สาธุสาธุ สาธุ มาลูกสาธุ สาธุลูกอ่ะครับ สาธุ ขอบคุณขอให้บริษัทเธอจงเจริญรุ่งเรือง จงเจริญรุ่งเรืองกิจ จำกัด มามาเข้ามาทางนี้โยม โอ้พ่อมาหา สาธุขอบคุณมากที่เอาไอศกรีมมาต้อนรับแขกนี่คือ เจ้าของโรงไอไอโรงทานไอติมพ่อมหาหิงไพศิลป์สาธุอดีตสสจังหวัดศรีสะเกษคนเก่าคนแก่คนโบราณ ยังไม่ทิ้งวัดวาอารามเป็นอุปถากอุปถัมภ์พระอาจารย์มาตลอดสาธุ สาธุขอบคุณมากท่านประหลัดสาธุ สาธุสาธุ ท่านประหลัดท่านผอ อาผออ่านมาสาธุ ขอบคุณเฮียทัศน์ กับเจตั๊กแล้วก็พี่น้องของเจตั๊กทุกคนทุกครอบครัวที่มาร่วมสมทบทุนในกองทุนบุญกฐินของน้องอุ๋งอิ๋งสาวน้อยเพชรบ้านแพง โอ้ขอบคุณจ้าการเวลาคลินิกบิวตี้สักคิ้วแบบฮวงจุ้ยหรือสักคิ้วแบบอะไรนะมูเตลู อยู่ที่พระรามเก้ากรุงเทพ สาธุ สาธุ สาธุขอบคุณมากขอบคุณขอบคุณท่านอธิการ
บ่เห็น
บดีมหาวิทยาลัยราชภัฏ
ส่งก็บ่ได้
ศรีสะเกษนั่งอยู่นู่นตรงตักไข่ปลาพาโชคไม่สามารถเข้ามาได้ขอบคุณท่านอาจารย์จริงๆที่ตั้งใจมานะมาถวายด้วยตัวเองอ้าวท่านอธิการมาเชิญเลยสาธุ เนี่ยต้นของท่านแม่ต้นต้นหน่อยเอา ท่านอธิการมาเดี๋ยวท่านอธิการนั่ง ได้ได้ได้
ฝากพี่น้องมาแรงครับมันยังมีกลุ่มปิดนะครับโชว์ใหม่สคริปต์ใหม่อุ๋งอิ๋งนะครับพี่น้องอยากเบิ้ง
ใครจะเรียนมหาลัยราชภัฏทุกสาขาอาชีพ ไปสมัครกับท่านอธิการ
นะครับมันจะเป็นจังใดแก่เขากลุ่มได้เลยครับ
สาธุอนุโมทนา
รายวันหนึ่งร้อยสิบเก้าบาทบัญชีเดิมกันใครเดิมทักไปที่สาวน้อยเพชรบ้านแพงแฟนเพจ
ท่าน รองศาสตราจารย์ดรประกาศิษย์ อานุภาพแสนยากรอธิการบดีมหาวิทยาลัยราชภัฏศรีสะเกษ
นะครับ
ก็ขออนุโมทนาในทานกุศลในบุญกุศลทุกท่านเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา
คลิปนี้ฝากพี่น้องสำนี้อยู่ดีมีแฮง
ขอท่านทั้งหลายจงเตรียมที่กรวดน้ำเพื่อจะได้รับพรเดี๋ยวแม่หน่อยจะได้โปรย
สุขภาพร่างกายแข็งแรงร่ำรวยทุกทุกคนครับ